อันยองทุกคนกลับมาพบกับช่องบอสซัมอีกแล้วนะจ๊ะ เอาวันนี้เราจะมา reaction วง Red Velvet กันวู้ ซึ่งวันนี้สาวๆมากับเพลงที่มีชื่อว่า Chill Kill นั่นเอง คือต้องบอกกันเลยว่าตอนที่เห็นรูป รูป teaser ครั้งแรกคือแบบ คือแกมันจึ้งมากคือรูปมันเลิศเกิน คือ Red Velvet ที่เขาขึ้นชื่อกันในเรื่องของแบบว่าคอนเซปต์เลิศคอนเซปต์ปังอยู่แล้ว ซึ่งครั้งนี้มาแบบ Velvet ด้วย ซึ่งค่อนข้างที่จะชอบ เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลย let's go โอ้ มีบุคคลปริศนา ในรูป เป็น feel จัดโต๊ะ ถ่ายรูปรวมอย่างงี้ปะ แล้วแต่ละคนก็คือชุดเป็นสีเวอร์ เออ ก็คือโพสต์หนึ่ง โอ้ อู้ อุ้ย รูปขาด อู้
어디서 왔니 후련해
โอ้
고요했던 세상에 cry
ก็ดีนะ
등장 마치
โอ้
그 짜 릿함에
โอ้ อะไรอ่ะ
달콤해진 오류 불완전했잖니 뭐가 겁났겠어 Always
อู้ ดนตรีแบบดีอ่ะ
쉬운 넌 내 거라 맘대로 껴안고 멋대로 보냈어 다시 네가 보고 싶어 죽도록 후회하잖아.
อู้ โอ้ โอ้ เลือด โอ้ เป็นอะไร โอ้ อู้ เพลงมันดูสว่างนะ โอ้ โอ้ มาแปลกนะ โอ้ โอ้ โอ้ย wendy สวยมาก อู้ โอ้ อุ้ย โอ้ เป็น feel ทะเลาะกันเหรอ โอ้ยอันนี้สวยมาก อ้าว อ้าว โอ้ ทำไมทุกคนตีกันนะ
변할 거야 이제서야
คือเพลงมันแบบมันคนละโทนกันเลยนะ
얼음을 녹여 What a chill kill I know you will bring me lightning
อู้ แต่ทำนี้ดีนะ
여기서 널 기다려 해피엔딩으로 What a chill kill
อู้
Now are you ready ready
อู้โอ้วิวงที่สิบสามด้วยคืออะไรอะถังน้ำเหรอน้ำมันเหรออ๋อต่างคนต่างนั่งงี้เหรอ
너 때문에
โอ้
울지 않아 너 때문에
โอ้มีปีก
웃을 수밖에 없던 거야
อ่าน้ำมันที่จะเผาบ้านเหรอ
오렌지빛 되는 걸
อุ้ย
너의
คืออะไรอ่ะ
Until the
อู้เสียงใจอู้วิปีกติดเลือด
넌 끝없이 반짝여
คือวิ่งละหนึ่งโอ้ตำรวจมา
변할 거야 너는 날 못 떠나 눈물이 흘러 그
โอ้อ้าวเช้าละก็คือเต้นไปเลยหนึ่ง
변할 거야 난 이제야
เอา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 ตำรวจมาละอ่ะจบแล้วเหรออ่ะจบไปแล้วเป็นไงบ้างถามใครเอ่ยถามฉันเองเอาจริงๆก็คืองงอยู่นะคืองงในที่นี้หมายถึงว่าคือเพลงอ่ะคือตอนแรกกับปูมาแบบว่าเหมือนมีความ dark dark มีความแบบดูลึกลับลึกลับหน่อยๆอ่ะเข้าใจปะแต่พอแบบพอเข้าฮุกปุ๊บมันกลายเป็นแบบว่าพลิกไปอีกอีกแบบหนึ่งซึ่งก็แบบเอ้ายังไงเอ่ยแต่ว่าไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันไม่ดีนะแต่รู้สึกว่ามันตกใจนิดหน่อยเฉยๆเพราะคิดไม่คิดว่าจะมาแบบเป็นดนเป็นเมโลดี้ที่ค่อนข้างที่จะสว่างอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันมันก็แปลกดีแล้วก็ชอบนะจริงๆก็แอบชอบอยู่นะโดยรวมก็คือชอบ part ดนตรีแบบเครื่องดนตรีช่วงแรกๆมากเลยคือมันแบบมีความหลอนๆมันมีความแบบลี้ลับนิดหน่อยอะไรเงี้ยดีแล้วก็ เอ็ม วี ก็คือมี story ที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่นะดูทรงแล้วเหมือนจะมีการแบบมีบุคคลปริศนาด้วยเพราะว่าเห็นตอนแรกที่มีรูปมีเหมือนจะเป็นผู้ชายปะ ที่ในรูปห้าคนมีผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เหมือนแบบมีกระจกบาดอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมเกิดขึ้นเพราะดูจากชื่อก็คือ chill kill แต่ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนเหมือน joy น่าจะเป็นตัว lead หลักนะเพราะว่ามีซีนอารมณ์มีซีนดราม่าที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่าง ค่อนข้างที่จะจับประเด็นได้ยากโดยคิดว่าคนฆ่าเนี่ยน่าจะเป็น member ในกลุ่มนี้แหละแต่คิดว่าน่าจะเป็น wendy เพราะว่ามีฉากหนึ่งที่แบบที่ wendy หันมาแล้วเขามีมีมีคราบเลือดติดอยู่คิดว่าอาจจะเป็นบุคคลนั้นที่กระทำการฆาตกรรมเกิดขึ้นในห้องห้องหนึ่งเพราะว่ามีคราบเลือดเต็มไปหมดเลยที่บนพื้นห้องตกใจแล้วก็มี member แต่ละคนมาช่วยชำระล้างอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel นั้นปะแต่ว่าตอนต้นเรื่องมาเนี่ยทุกคนแบบดูแบบเครียดมากเลยนะดูแบบวิตกกังวลอะไรแบบทุกคนไม่มีความสุขอะแล้วก็ไม่มี part ที่แบบทะเลาะกันด้วยแบบ หลายคู่เลยแบบ joy seulgi หรือว่า irene กับ yeri อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ตอนสุดท้ายแล้วเหมือนมาเผาบ้านกันแต่คือคิดว่ามันคือการแบบว่ามันทำลายหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือคิดว่าศพน่าจะอยู่ในบ้านนะแล้วคือสุดท้ายคือแบบทำลายหลักฐานแล้วก็หนีออกมาสุดท้ายก็โดนตำรวจจับ <laughs> ซึ่งก็มีการเต้นหน้าตำรวจให้ดูหนึ่งกลุ่มด้วยคืองงไปอีก คือคิดว่าเหมือนเป็น feel แบบว่าคือไม่กลัวโดนจับอย่างเงี้ยอย่างงี้ปะพักหลังๆก็คือดูมีความสุขกันอยู่นะเพราะว่าแต่ละคนคือแบบเดินมาเดินมาจับมือกันตอนจบอะไรเงี้ยแต่เหมือนเป็น feel ปลายเปิดนะเพราะไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าสุดท้ายแล้วโดนจับหรือโดนปล่อยหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่แปลกดีแต่ค่อนข้างน่าสนใจภาพรวมถือว่าโอเคนะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบมาแบบหมัดฮุก เลยอะไรเงี้ยแต่ถือว่าก็ดีหรือเขาอาจจะตั้งใจมันแบบว่าตามชื่อเพลงไงคือชื่อเพลงมันคือ Chill Kill เขาก็เลยแบบ ตั้งใจให้มันแบบไม่ได้ดูโหดร้ายเกินไปหรือไม่ได้ไปไม่ทำให้ดู dark ไปก็เลยแบบมีความชิลๆเข้ามาหน่อยซึ่งอาจจะลิงก์กับ part เพลงที่แบบว่าสลับไปด้านสว่างอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะไปหาอ่านคอมเมนต์แล้วกันว่าเขาวิเคราะห์กันยังไงบ้างอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะสวัสดีอันยอง